สั่งมันแซงนะครับแม่อุ้ยตะกะ คุณตะกะ
สบายไทยนุกคุณ
ชบาภัยนุปทุมเป็นฝาก
ยายอยู่บ่จ๊ะ ยาย
เพิ่นสั่งมันแซงแล้วก็ ให้เอามาให้ แม่เพิ่น แม่อุ้ยได้สาวเพิ่นอยู่เหรอ เพิ่นไปกันเหรอ อ๋อเจ้าเจ้าว่าไม่ได้เหรอ เจ้าว่าไม่ได้เหรอ เพิ่นบ่ได้อยู่นี้ อ๋อ นี่เหรอ
อ๋อ
อุ้ย อุ้ย ลูกเจ้าซื่อเตะก็ เอ้ยเตะ สบาภัยเหรอ
นุกคุณ
โนปทุม แม่นเหรอ แม่นลูกแม่นแม่นลูกเจ้าเหรอ
เลย
แม่นก็ไม่แล แลเหรอ
จ้ะ
ซื่อเตะก็ เพื่อนบอกให้ค่อยเอานี่มาให้ มันแสง โอ้นี่ก็มาถึงแล้วมั้ง แล้วเป็นสั่งสองห่อสองโล ก็ไม่ใช่สามโลสามโลกว่าได้นี่เด้อ แม่นเพื่อนให้แนวกินให้เพื่อนกินหาเจ้าเหรอ แม่นเพื่อ
เมียเพิ่นเหรอ
เมียเจ้าเหรออ๋อเพื่อนไปกันเหรอ เพื่อนไปเฮ็ดเวียก อยู่กันเลย
เฮ็ดงานหรือเปล่า
ไปเฮ็ดงานอ๋อ <laughs> ค่อยบ่รู้เลย เออ อันนี้เพื่อนอยู่งานนี่ผู้เดียวเหรอ วันนี้ไปไปใส่มาใส่เดี๋ยวสาเพื่อนอันนั้นเหรอ เจ้าหานอนอยู่หลังนี้ อันนี้หลังนี่ครับเพื่อนนอนผู้เดียว หรือนอนกับเพื่อน เจ้าเจ้าฟังค่อยรู้เรื่องเหรอ เจ้าฟังค่อยรู้เรื่อง แม่นเพื่อนนอนกับเพื่อน เพื่อนนอนผู้เดียว อ๋อ เพื่อนรู้เรื่องอย่างสันนี่ แม่อุ้ย เจ้ารู้เรื่องเหรอ หมัก อัน หมักสลีกินฮอตแกนพวกเหรอ ฮะ โอ้ยเนาะ นั่นเพื่อหมักสลีไหมเพื่อน เจ้าอะไร เพิ่นอายุเท่าเหลือละ อุ้ยเจ้าอายุเท่าเหลือละ เจ้าได้ยินค่อยเหรอ เจ้าได้ยินค่อยเหรอ เจ้าอายุเท่าเหลือละเจ้าจำได้เหรอ แขนเพื่อนฮักเหรอ ข้างนะ เอานี่เด้อสายเด้อมันมันแสงเอาไว้ให้เพื่อนต้มให้กินเด้อให้นึ่งให้กินเด้อ ก็มาส่งให้แหละ โอ้ยแค่เพื่อนยังดีนะเพื่อนยังกัด อันแกนหมักสลีพุ่นอ่ะ โอ้ยอุ้ยเอ้ย ไปกันเด้อเว้ย <laughs> จะค่อยสิว่าอย่าง เจ้าว่านะค่อยบ่ได้เมียเจ้าก็ไปอยู่งานเนาะเออเอาซะ นี่ได้หมักสลีโอ้บ่แม่นมันแซง <laughs> มันแซงเอาให้แหละ โอเคขอบคุณ ลูกเพื่อนเอ้ยแต่ก็ ชบาไพ นามสกุลเด้อ นุปทุมโอเคครับนี่มาส่งให้เรียบร้อยนะครับ ไปแล้วสวัสดีครับแม่อุ้ย โอ้เดี๋ยวมื้อหน้าสิซื้อหมักสลีมาให้กินเด้อเจ้ามากเหรอเจ้ามากหมักสลีเหรอ อุ้ยเจ้ามากหมักสลีเหรอ เออเออมื้อหน้าสิซื้อมาปันกินเด้อ เอ้ยเนาะ